สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรวรันด์ ขำคม เลขที่28 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 วันนี้จะมาแก้โจทย์จำนวนเชิงซ้อนค่ะ ข้อใดคือสังขยุกต์ของจำนวนเชิงซ้อน i คูณกับลบ2ลบ 3i นะคะคำตอบก็คือข้อที่2ค่ะ วิธีทำนะคะก็คือจัดรูปให้กระจาย i เข้าไปค่ะ ลบ2ลบ 3i นะคะ แล้วก็กระจายเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็น i คูณกับลบ2ได้ลบ 2i นะคะ แล้วก็ i คูณกับลบ 3i นะคะ จะได้เป็นลบ 3i กำลัง2เท่ากับลบ 2i ลบ3คูณกับลบ1จะได้เท่ากับ3ลบ 2i นะคะ ส่วนการหา a บวก bi นะคะ คือ a ลบ bi เปลี่ยนเครื่องหมายหน้า a หน้า i ค่ะ สังขยุกต์ของ3ลบ 2i จะเป็นนะคะ3บวก 2i นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่2ค่ะ